นี่คือภาพถ่ายจากหน้าสนามบินดอนเมืองนะครับ ถ่ายจากสนามบินดอนเมืองออกมาจะเห็นดอนเมืองโทเวนะครับ มันเป็น สถานี รถไฟฟ้านะครับ นี่รถไฟฟ้าหน้าสนามบินดอนเมืองนะ